สบายดีอากาศฮอนเอาแบบนี้เฮามาเห็ดน้ำลำใหญ่เยน็ยนๆกินกันเนาะสำหรับสู้แรงที่เหเฮามาตามมาสมกันบ้างเลยตังหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไป2ลิตรใบเตยนี่ใส่ซีใบเดอ้อใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงกาแฟอันนี้ก็ใช้แม่น้ำตาลอ้อยเนาะใส่ร้อยกรัม น้ำตาลใส่ข้าวนี่ใส่ร้อยห้าสิบกรัมหมักว่านเพิ่มเอาเด้อบาวเฮาหามักบัววานเฮาก็รุดเอาเนาะต่อไปหักกะต้มให้น้ำตาลมันละลายเนาะพี่น้องค่อยใส่แบบนี้ลำใหญ่เนาะค่อยเสียเอาแต่นเนื้อมันเด้อพี่น้องใส่องกระป๋องโอ้พี่น้องหอมใบเตยแับนี้หักกะสิใส่อันหมักลำใหญ่เฮาลงไปเนาะใส่ลำใหญ่ลงไปหักกะต้มไปประมาณสิบนาทีเนาะบ่ต้องดนพี่น้อง พี่น้องตาแสบขนาดเบิ้งเนื้อลำใหญ่มันมันกะสิอกซีแบบใส้ใส,ใส,ใส่แบบนี้เนาะถือว่าได้ละมันเนกกี่ยเอ่าขึ้นเลยพี่น้องแล้วหากกิซีปะไว้ให้มันเย็นแหละก็เอาเขาไว้ในตู้เย็นเนาะกินตอนมันเย็นๆพี่น้องมันกะสีหวานซึ้งใจ <laughs> อันนี้เฮาเส่เยน็นปะไว้ให้มันเย็นดีเป็นหักก็สีพร้อมเสิร์ฟพ,พี่น้องตักใส่แก้วใส่จอกเนาะหรือว่าใส่อย่างก็ได้แล้วแต่เฮาสะดวก กินอากาศหอนๆแบบนี้อุย้ยคักสุดยอดพี่นอ้องเห็ดกินเองเนื้อลำไยเต็มจอกเลยบ่งคักขนาดหอมใบเตยหอมน้ำตาลอ้อยพี่นอ้องเรียยร้อยพี่นอ้องน้ำลำไยหอมหว,วานเย็นซึ้งใจลองไปเห็ดกินเมืองเด้อสำหรับเมืนนอ่อนีนขอลาพี่กอนพบกันในคลิปต่อไปทำมากะกดไลค์ถึกแจกกกดแชร์ให้ด้เด้อสุมไอเลยอกบายบาย